หลวงพ่อได้ไปเรียนวิชานำวิชาของซอของหลวงพ่อสำเร็จลุนนี่ได้มาจั่งใดครับ
ได้มาลูกศิษย์เพิ่น
ลูกศิษย์เพิ่นนี่อยู่ไสบ้านใดครับ
อยู่บ้านแพง บ้านแพง บ้านแพง
บ้านแพง บ้านเฮานี่บ่ครับ บ้านแพง ตำบลบึงงาม
แม่น
อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด
แม่น
เพิ่นชื่ออีหยังครับ
พระอาจารย์ครูบุญมี
พระอาจารย์ครูบุญมี บ้านแพง
แม่น
พ่อแม่หน่อยเนาะครับ
แม่น
พ่อแม่หน่อย เฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่อันนี้จั่งใดไปได้วิชา ถ้าได้ไปเรียนศึกษากับสำเร็จลุนครับ
ลาวบวชเป็นเณรอยู่วัดบ้านท่าค้อ ลาวเป็นคนบ้านท่าค้อ
ครับ
บวชเป็นเณรอายุ 18 ปี เป็นเณรใหญ่ แล้วสิไปเฮียนบาลีอยู่วัดสุปัตเมืองอุบล
ครับ
อยู่วัดสุปัตเมืองอุบล อันนี้คันไปนี่ก็ได้ยิน
เกียรติศัพท์
ได้ยินเกียรติศัพท์ของพระใหญ่สำเร็จลุน อำเภอพิบูล ก็เลยว่าเฮียนหนังสือ ก็เลยมักแนวนั้น ก็เลยไปอยู่นำเพิ่น 4 ปี
เป็นเณรก่อนไปเรียน
เป็นเณร อายุ 18 ปี
หลวงปู่สำเร็จลุนนี่ขวมจากลาวมาอยู่อุบลบ่ครับ
เพิ่นอยู่อุบล เพิ่นไปเพิ่นมา ขวมไปเพิ่นมา เพิ่นไปเพิ่นมา
ขวมมา มาอยู่อำเภอพิบูล
แม่น
รู้จักวัดบ่ครับ
บ่ บ่รู้จัก
บ่รู้จัก หลวงพ่อสำเร็จลุนนี่เพิ่นตั้งแต่ ร.5 พุ้นนี่ครับ
ร.5 ตอนปลาย
ร.5 ตอนปลาย
แม่น
พ่อใหญ่อัน ลาวชื่อหยังครับ พ่อใหญ่อันหยังก่อน
พระอาจารย์ครูบุญมี
พระอาจารย์ครูบุญมีนี่เป็นเณร
เป็นเณร
เป็นเณร ไปเรียนอยู่วัดสุปัต ว่าสิไปเรียนบาลี
เออ
แต่ว่าได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่สำเร็จลุน ก็เลยว่าเพิ่นอยู่อำเภอพิบูลแม่นบ่ครับ
แม่น เฮ้ย ออกไปอยู่นำเพิ่น
ก็เลยออกไปอยู่นำเพิ่น ไปอุปัฏฐาก ไปเรียนพร้อม
4 ปี
4 ปี
จั่งกลับขึ้นมา จั่งกลับ มาบวชพระ
มาบวชพระอยู่บ้านเฮาบ่ครับ อยู่บ้านแพงนี่บ่
บ้านท่าค้อ
บ้านท่าค้อ
เพราะบ้านเกิดเพิ่นอยู่บ้านท่าค้อ ไปเอาเมียบ้านแพงนี่
ลูกสาวเพิ่นก็เลยมาสร้างวัด
บ้านท่าค้อ อยู่ 4 ปี เพราะว่ามา แล้วก็ว่าให้มันจั่งซุมื้อนี้บ่มีหม่องจอดแล้ว รถ สมัยตะกี้มันขี่เกวียนเอา
ขี่เกวียนเอา
คนมา คนไข้ คนป่วย เป็นบ้าเป็นบอ ขี่เกวียนมา แถวจตุน่ะมันหลาย ลูกศิษย์
จตุหลาย แถวอื่นมีบ่ครับ
แถวอื่นก็มีอยู่ หังบ่หลาย ปานจตุ
เอ้า สมัยก่อนมันบ่มีโซเชียล บ่มีโทรศัพท์ คันว่าขี่เกวียนมา
มันขี่เกวียนมาไปนำปากคนอยู่ซื่อ
ไปนำปาก ปากต่อปาก
ดัง มีแต่ปากต่อปากหมดน่ะ สมัยก่อน
ครับ
มันจะสมัยปากต่อปาก นี่แหละ
หลวงปู่บุญมีนี่เพิ่นเก่งด้านไหนครับ
เพิ่นเฮ็ดไปคือแนวของเครื่องรางของขลังหมู่ไรผีไรสางหมู่เป็นผีไทยผีแถนผีหยังหมู่นี่เฮ็ดหมดน่ะ
ครับ
ผีไห้ผีนาเขาสมัยตะกี้
เพิ่ นอันหลวงพระใหญ่อันบุญมีนี่เพิ่นส่งเองหรือเพิ่นให้คนส่งครับ
เขานั่งเอาเลย
ส่งมาเองเลย
เฮ็ดเอาเองเลย
เพราะว่าเพิ่นเป็นโยมเนาะ เพิ่นเป็นโยมส่ง
แต่เป็นพระเขาเจ้าก็เฮ็ดจังซั่น
ครับ
สมัยตะกี้มันบ่มีไทยบ่มีการว่าแสดงอุตริหรอกคนเพราะว่าคนอีสานส่วนมากพื้นที่เฮานี่คัน ทำขึ้นนั่นเขาเจ้าว่าเก่ง คันบ่ขึ้นนั่นแปลว่าบ่เก่ง
ครับ
มันจังท่านผีท่านสาง
ถ้าว่าขึ้นซักบอกว่าคือว่ามันเก่งสำเร็จคักคักคักกันบ่ครับ
แม่น แม่น
ครับอันนี้
ขึ้นเก่งคันขึ้นแล้วบ่จักหน้าจักหลังก็ไม่ก็ใดก็หยังไปมันนึงพื้นๆน่ะ
บูปลาไผ่หนามกับว่าได้ก็ว่าบ่รู้สึกตัวบ่ครับ
บ่ มันเป็นจังซั่น
เพิ่นก็รักษา7มื้อคือหลวงพ่อเฮ็ดซุมื้อนี่บ่ครับ
เขาเจ้าเฮ็ดจังได๋ตะกี้แต่ว่าอันนี้มันคนหลวงพ่อวัดขอพา
โอ้
ไป
นี่คือถ้ำของที่ว่าท่านพ่อใหญ่บุญมีไปเรียนมาจากสำเร็จรุ่น
เป็นธรรมกรรมฐานเป็นธรรม
เป็นถ้ำกรรมฐาน
ธาตุสี่นี่แหละไรธาตุนี่แหละหลาย ครับ สรรพสี
สัพพสี
สรรพสีธรรมสรรพสี ธรรม อันใหญ่อีหลี อันใหญ่อีหลี คือ กรรมฐานบ่มีเงินหรอกมีแต่เผิงกระเทียน
เพิงเทียนคันดอกไม้บ่ครับ มีผามีเอี่ยงบ่ครับ
บ่
มีแต่เพิงเทียน
มีแต่ดอกไม้
ดอกไม้ขันห้าขันแปดนี่บ่ครับ
เพิ่นริมบาทริมหยังริมเบี้ยริมหยังเขาเจ้าว่าไป
พ่อใหญ่บุญมีนี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สมเด็จรุ่นนี่หลวงพ่อได้ไปเรียนจากเพิ่นเล่นบ่ครับโดยตรงเลยบ่ครับ
มันก็เขียนกับปากนำกันที่นี่ตั้งค่ายขึ้นที่นี่แต่วันนี้ยามเอาแต่ยามบุญผะเหวด
ยามพระเทศตะกรุดนี่คือหลวงพ่อบ่ครับ เป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดยามบุญผะเหวดครับ
ค่ายมันจังครบมันจังละค่ายหลาย
ดอกไม้พันจังละพันนี่บ่ครับ
แม่น
เครื่องพันนะครับ
แม่น คันยามสิเฮ็ดคันบ่เฮ็ดบุญผะเหวดต้องเอาครุภัณฑ์มาใส่
ครุภัณฑ์อันเดียวคือแล้วบ่ครับ
แม่น
แต่ว่าคันมีบุญผะเหวดก็ว่าคันมีบุญผะเหวดนี่ก็คือว่า
แต่ว่าคันเวลายามบุญผะเหวดเขาเจ้าสิแต่งค่ายขันห้าขันแปดขึ้น
จานทหารเลย
ทองคำ4 บาทขี้กัว4 บาท อันเงิน4 บาท อัน ซื่น4 บาท เนี่ยละ4 บาทเอาไปใส่ค่าย
ใส่ค่าย อาจารย์ตะกรุดคาถาบ่ครับ
แม่น
ลงเครื่องรางของขลัง
แม่น นี่คือโลกเคียงร่างของขัง มันเป็นธรรมกรรมฐานใดสถาน นามะพัฒนากรนกะกะอุกะอังอุอังอุมีอุเมนหมด
นี่ไล่ธาตุจานตะกรุดเป็นบักหลอดบักย่ำ
แม่น
ของพระบุญมีลูกศิษย์หลวงปู่สำเร็จลุน
แม่น พระเจ้าพาเฮ็ดจังซั่น
มีผู้ใดเฮียนต่อจากอันพระบุญมีนี่หลายบ่ครับ
บ่หลายค่ะแม่นไรแม่นจานหมานซั่นน่ะ
พระหมาน
กับทางกับจัตุซั่นน่ะ
หลวงพ่อวัดบ้านป่าสังบ่
แม่นหลวงพ่อวัดป่าสังก็ลูกศิษย์แถวนี้ล่ะ มันลงข้างน้อยลงข้างใหญ่แม่นลูกศิษย์เราหมด
ครับ
แถวแค่หมู่มหานี่เห็นว่านำมา
มหาบ้านอันนั้น
พอแล้วเขาเจ้ามา
กับเจ้าคุณกับคุณเจ้าคุณไสว
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
พ่อเจ้าคุณไสวพ่อเพิ่นก็เป็นหมอธรรมแม่นบ่ครับ
แม่นก็ออกจากนี่ละ
โอ้
ออกจากนี่ละออกจากคนนี้กันผู้มีละ
อันนี้คือถ้ำซอของหลวงปู่สำเร็จลุนที่ว่าหลวงพ่อได้สืบมาจากญาปู่บุญมีที่เนาะครับบ้านแพง
อืม
เดี๋ยวคลิปต่อไปจังสิเอาอีกอาจารย์ครับไปเรื่อยๆ